ชนิดของพยานหลักฐาน แบ่งได้เป็น พยานบุคคล พยานเอกสาร พยานวัตถุ และพยานผู้เชี่ยวชาญหรือผู้ชำนาญการพิเศษ พยานบุคคล หมายความถึง ถ้อยคำของบุคคลที่มาให้การต่อหน้าศาล และศาลได้จดบันทึกเป็นข้อความไว้ในสำนวนความพยานบุคคลที่ศาลยอมรับฟัง จะต้องประกอบด้วยหลักเกณฑ์ต่อไปนี้ คือ 1. ต้องสามารถเข้าใจและตอบคำถามได้ และ 2. เป็นผู้ที่ได้เห็นได้ยินหรือทราบข้อความเกี่ยวกับเรื่องที่ให้การเป็นพยานมาด้วยตนเองโดยตรง พยานเอกสารหมายถึง สิ่งที่มีการบันทึกตัวอักษร ตัวเลข รูป รอย หรือเครื่องหมาย ซึ่งสามารถแสดงข้อความหรือความหมายอย่างใดๆ ให้ผู้สอบสวนตรวจดูได้ พยานวัตถุหมายถึง วัตถุหรือสิ่งใดที่อ้างเป็นพยานโดยการให้ตรวจดู มิใช่โดยการอ่านหรือพิจารณาข้อความที่บันทึกไว้ พยานผู้เชี่ยวชาญหรือผู้ชำนาญการพิเศษ หมายถึง พยานบุคคลซึ่งเป็นผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญในศาสตร์สาขาใดสาขาหนึ่ง และมาให้ถ้อยคำโดยการให้ความเห็น ประเภทของพยานหลักฐาน 1. พยานชั้นหนึ่งและพยานชั้นสอง 2. พยานโดยตรงและพยานเหตุผลหรือพยานแวดล้อมกรณี 3. ประจักษ์พยานและพยานบอกเล่า พยานชั้นหนึ่งและพยานชั้นสอง พยานชั้นหนึ่งได้แก่ พยานที่ดีที่สุด เช่น ฟ้องเรียกเงินประกันชีวิต การแสดงกรมธรรม์ประกันชีวิตย่อมมีน้ำหนักมากกว่าพยานบุคคลที่ให้การว่าผู้ตายทำประกันชีวิตไว้ พยานชั้นสองได้แก่ พยานอื่นๆ ที่นำมาสืบแทนพยานชั้นหนึ่ง เช่นนำสำเนาเอกสารมาสืบแทนต้นฉบับเอกสาร พยานโดยตรงและพยานเหตุผล หรือพยานแวดล้อมกรณี พยานโดยตรง คือพยานหลักฐานที่มุ่งพิสูจน์ข้อเท็จจริง ซึ่งเป็นประเด็นปัญหาโดยตรง เช่น คดีรถยนต์ชนกัน ปัญหาว่าฝ่ายใดประมาท พยานที่ให้การว่าเห็นนายกขับรถมาทางขวาของถนน ย่อมเป็นพยานโดยตรง เพื่อแสดงว่านายกประมาทเพราะขับรถผิดข้อกฎจราจร พยานเหตุผลหรือพยานแวดล้อมกรณี คือพยานที่ไม่ระบุโดยตรงว่าข้อเท็จจริงเป็นเช่นนั้น แต่มีเหตุผลหรือพฤติการณ์เชื่อมโยง พอจะเชื่อได้ว่าข้อเท็จจริงควรจะเป็นเช่นนั้น ประจักษ์พยานและพยานบอกเล่า ประจักษ์พยานหมายถึง พยานบุคคลที่ได้สัมผัสข้อเท็จจริงมาด้วยตนเอง เช่น ได้ยินเอง เห็นเอง พยานบอกเล่าหมายถึง พยานบุคคลที่ไม่ได้สัมผัสข้อเท็จจริงมาด้วยตนเอง แต่รับทราบมาจากผู้อื่นแล้วนำมาเล่าต่ออีกต่อหนึ่ง พยานนำและพยานหมาย พยานนำและพยานหมาย เป็นภาษาที่ใช้เรียกประเภทพยานที่มาเบิกความในศาล โดยหากพยานบุคคลนั้นเป็นพยานที่คู่ความพามาศาลเอง เช่น โจทก์ได้ไปขอให้นายแดงซึ่งเป็นผู้อยู่ในเหตุการณ์มาเบิกความในศาล โดยพานายแดงมาศาลในวันนัด หรือได้นัดแนะให้นายแดงมาศาลในวันนัด โดยที่ศาลไม่ได้ออกหมายเรียกให้มาเบิกความ กรณีเช่นนี้เรียกว่าพยานนำ หรือเรียกอีกอย่างว่าพยานที่คู่ความนำมาเอง ส่วนพยานหมาย เป็นกรณีที่พยานที่คู่ความต้องการให้มาเบิกความในศาลไม่ยอมมา จึงต้องขอให้ศาลมีหมายเรียกให้มาเบิกความในศาลในฐานะพยาน พยานที่มีน้ำหนักมากควรรับฟังได้แก่ พยานที่เป็นกลาง พยานที่มีเหตุผลเชื่อมโยง พยานคู่ พยานร่วม พยานเอกสาร พยานวัตถุ พยานผู้เชี่ยวชาญหรือผู้ชำนาญการพิเศษ พยานที่มีน้ำหนักน้อยไม่ควรรับฟังได้แก่ พยานที่ไม่อยู่กับร่องกับรอย พยานที่มีสาเหตุโกรธเคือง พยานที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิด พยานเดี่ยว พยานที่ให้การที่แตกต่างกัน พยานที่ไม่สมเหตุสมผล พยานบอกเล่า หรือคำซัดทอดของผู้ถูกกล่าวหา การรับฟังพยานหรือพยานบุคคล หลักคือ ไม่พอที่จะรับฟัง แต่มีข้อยกเว้นได้แก่ รับฟังเป็นพยานเหตุผลหรือพยานแวดล้อมกรณีประกอบพยาน หรือรับฟังก็ต่อเมื่อสมเหตุสมผลและมีพยานแวดล้อมกรณีอื่นสนับสนุนเพียงพอ น้ำหนักของพยาน ลำดับการชั่งน้ำหนักพยานได้แก่ ต้องฟังพยานที่มีน้ำหนักมากก่อน 2. ถ้าไม่มีพยานที่มีน้ำหนักมากพอให้ฟังพยานที่มีน้ำหนักน้อยกว่า 3. ฟังคำพยานที่สมเหตุสมผลในสภาพปกติวิสัยของคนทั่วไป การชั่งน้ำหนักพยานหรือการรับฟังพยาน ขึ้นอยู่กับสามัญสำนึก การให้เหตุผล หรือประสบการณ์ หลักการพิจารณาลักษณะของความจริงได้แก่ หลักความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน หลักความขัดกัน หลักแห่งความครึ่งๆกลางๆ หลักแห่งความมีเหตุมีผลอันสมควร การนำพยานเอกสาร พยานวัตถุ คลิปเสียง คลิปวิดีโอมาประกอบการซักถาม การให้พยานเบิกความแสดงข้อเท็จจริงต่อศาลนั้น นอกจากจะให้พยานเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นตามที่ตนเองรู้เห็นแล้ว ยังสามารถให้พยานเบิกความยืนยันถึงพยานเอกสาร พยานวัตถุ เช่น สัญญา ประกาศ หลักฐานการสนทนาผ่านโปรแกรมไลน์หรือเฟซบุ๊ก คลิปวิดีโอ หรือคลิปเสียงต่างๆ เพื่อแสดงประกอบยืนยันให้เห็นถึงข้อเท็จจริงตามที่ตนเองได้เบิกความหรือประสบความรู้เห็นมา ซึ่งในการที่จะนำพยานเอกสาร พยานวัตถุให้พยานเบิกความรับรอง ไม่ใช่เพียงแต่เอาเอกสารมาให้พยานรับรองเฉยๆ แต่ควรจะให้พยานเบิกความอธิบายถึงข้อเท็จจริงรายละเอียดโดยสังเขปที่ปรากฏในคลิปเสียง คลิปวิดีโอ พยานหลักฐาน หรือพยานวัตถุนั้นด้วย โดยการเบิกความอธิบายถึงรายละเอียดไม่จำเป็นต้องเบิกความถึงเนื้อหาในพยานเอกสารหรือพยานวัตถุทั้งหมด แต่ให้เบิกความในประเด็นสำคัญเพื่อให้ศาลสามารถเข้าใจเนื้อหาที่เราต้องการสื่อได้โดยง่าย ตัวอย่างแรก หากเรานำสัญญาขึ้นสอบถามพยาน เราไม่จำเป็นต้องสอบถามถึงเนื้อหาในสัญญาทุกข้อ แต่อาจจะสอบถามเฉพาะเนื้อหาสัญญาโดยคร่าวๆว่าเป็นสัญญาระหว่างใครกับใคร เป็นสัญญาเรื่องอะไร และเน้นสอบถามในประเด็นข้อสัญญาที่เป็นประเด็นข้อพิพาท ตัวอย่างที่สอง หากเราต้องการนำคลิปวิดีโอมาใช้สอบถามพยาน เราก็ต้องสอบถามพยานว่าคลิปวิดีโอดังกล่าว ใครเป็นคนถ่ายเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องอะไร มีใครอยู่ในเหตุการณ์บ้าง จากนั้นให้เราเน้นถามเฉพาะเหตุการณ์ที่เป็นประเด็นข้อสำคัญในคดี ไม่จำเป็นต้องนั่งไล่ถามเนื้อหาทั้งหมดในคลิปวิดีโอ พยานคดีแพ่งและพยานคดีอาญา การแบ่งแบบนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อจะชี้ถึงข้อแตกต่างของหลักเกณฑ์เกี่ยวกับพยานหลักฐานในคดีแพ่งและคดีอาญา ซึ่งข้อแตกต่างที่พอมองเห็นได้ชัดมีดังนี้ 1. การอ้างจำเลยเป็นพยานโจทก์ในคดีแพ่ง โจทก์อ้างจำเลยเป็นพยานโจทก์ได้ ถ้าจำเลยเป็นผู้รู้เห็นข้อเท็จจริงที่โจทก์นำสืบ แต่ในคดีอาญา โจทก์อ้างจำเลยเป็นพยานไม่ได้ ต้องห้ามตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาคดีความอาญาตามมาตรา 232 ซึ่งมีรากฐานมาจากหลักที่ว่าบุคคลมีสิทธิที่จะไม่ให้การปรักปรำตนเองโดยไม่สมัครใจ 2. การอ้างเอกสารเป็นพยานในคดีแพ่ง คู่ความที่อ้างเอกสารเป็นพยานจะต้องส่งสำเนาให้แก่อีกฝ่าย ก่อนวันสืบพยานไม่น้อยกว่า 7 วัน ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความคดีแพ่ง ตามมาตรา 90 แต่ในคดีอาญา ถ้ามีการอ้างเอกสารเป็นพยานหลักฐาน ก็เพียงแต่ให้ฝ่ายที่อ้างอ่าน หรือส่งให้อีกฝ่ายตรวจดูโดยไม่ต้องส่งสำเนา เว้นแต่คู่ความอีกฝ่ายจะต้องการสำเนา ซึ่งศาลมีอำนาจให้ฝ่ายที่อ้างทำสำเนาให้อีกฝ่ายหนึ่งได้ตามที่ศาลเห็นสมควร ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาตามมาตรา 240 3. พยานหลักฐานเกี่ยวกับความประพฤติของคู่ความในคดีแพ่ง รับฟังไม่ได้เว้นแต่จะเกี่ยวข้องกับประเด็นแห่งคดีโดยตรง ทั้งนี้เพราะถือว่าเป็นพยานที่ไม่เกี่ยวกับประเด็นและไม่เกี่ยวกับข้อเท็จจริงในคดี เช่น แดงฟ้องเรียกเงินกู้จากดำ 1,000 บาท ซึ่งดำเคยทำเช่นนี้มาหลายรายแล้ว และถูกฟ้องต้องใช้หนี้เขาไปทุกราย ดังนี้แดงจะอ้างเจ้าหนี้ที่เคยถูกดำผิดนัดชำระหนี้มาสืบเพื่อแสดงว่าคราวนี้ดำคงผิดสัญญาอีกไม่ได้ เพราะประเด็นในคดีนี้มีเพียงคำว่าดำกู้เงินแดงและผิดนัดชำระจริงหรือไม่ การที่ดำจะเคยผิดนัดคนอื่นมากี่ครั้งไม่ใช่ประเด็นแห่งคดี ส่วนในคดีอาญานั้น โดยทั่วไปก็ถือหลักเหมือนคดีแพ่ง แต่มีข้อยกเว้นให้จำเลยสืบพยานถึงความประพฤติที่ดีของตนได้ ทั้งนี้เพราะประมวลกฎหมายอาญามาตรา 56 ให้ศาลมีดุลยพินิจที่จะรอการลงโทษ หรือรอการกำหนดโทษจำเลย และมาตรา 78 ก็ให้ดุลยพินิจศาลที่จะบรรเทาโทษจำเลยได้ ฉะนั้นการสืบถึงความประพฤติที่ดีของจำเลย จึงเป็นประเด็นที่เกี่ยวกับคดีเพื่อประกอบการใช้ดุลยพินิจของศาล 4. หน้าที่นำสืบก่อนในคดีแพ่ง ศาลจะเป็นผู้กำหนดหน้าที่นำสืบก่อนให้แก่ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดก็ได้ แต่ส่วนมากศาลจะให้ฝ่ายที่มีภาระการพิสูจน์ในประเด็นสำคัญ หรือมีภาระการพิสูจน์มากกว่านำสืบก่อน นอกจากนี้ คู่ความยังอาจตกลงกันให้ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดนำสืบก่อนก็ได้ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความคดีแพ่ง มาตรา 183 แต่ในคดีอาญานั้น โจทก์จะต้องมีหน้าที่นำพยานหลักฐานเข้าสืบก่อนเสมอ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความคดีอาญาตามมาตรา 174 5. การชั่งน้ำหนักคำพยานในคดีแพ่ง ศาลมีอำนาจเต็มที่ในอันที่จะวินิจฉัยว่าพยานหลักฐานที่คู่ความนำมาสืบนั้นจะเกี่ยวกับประเด็นและเป็นอันเพียงพอให้เชื่อฟังเป็นยุติได้หรือไม่ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความคดีแพ่งมาตรา 104 ฉะนั้น ถ้าพยานหลักฐานของฝ่ายใดมีน้ำหนักมากกว่า แม้จะยังไม่แน่นอน แต่พอจะเชื่อได้ว่าข้ออ้างฝ่ายนั้นเป็นความจริง ศาลก็อาจพิพากษาให้ฝ่ายนั้นชนะคดีได้ แต่ในคดีอาญา ศาลจะพิพากษาลงโทษจำเลยได้ต่อเมื่อแน่ใจว่ามีการกระทำผิดจริง และจำเลยเป็นผู้กระทำความผิดนั้น ถ้ามีความสงสัยตามสมควรว่าจำเลยกระทำผิดจริงหรือไม่ ให้ยกประโยชน์แห่งความสงสัยนั้นให้แก่จำเลย ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความคดีอาญามาตรา 227 วรรค 2